อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้หวังเพิ่มความโหดในแนวรุกล่าสุดโดดเข้ามาร่วมวงล่าตัวเฟลิเป้คูตินโญ่จอมทัพเลือดแซมบ้าด้วยอีกทีมแต่มีปัจจัยบางอย่างที่อาจทำให้ยอมถอนตัว เลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเฟลิเป้คูตินโญ่กองกลางตัวรุกบราซิเลียนของบาร์เซโลนายอดสโมสรลูกหนังแห่งศึกลาลิก้าสเปนมาเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ ปัจจุบันคูตินโญ่กำลังเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลแต่เป็นที่ชัดเจนว่าเสือใต้ไม่มีแผนที่จะซื้อขาดทำให้คูตี้ตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีท็อตแนมฮอสเปอร์และอาร์เซนอล ล่าสุดเดอะมิเรอร์เปิดเผยว่าจิ้งจอกสยามก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่พร้อมล่าลายเซ็นของคูตี้เนื่องจากกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์หวังจะได้ร่วมงานกับดาวเตะวัย 27 อีกครั้งหลังจากเคยร่วมงานกันแล้วที่ลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามเลสเตอร์อาจมีกำลังเงินสู้กับสโมสรอื่นไม่ไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปีศาจแดง ปัจจุบันคูตินโญ่เหลือสัญญากับบาร์เซโลนาถึงปี 2023 ขณะที่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับบาเยิร์นไปแล้วทุกรายการ 32 นัดทำไป 9 ประตู คริสเตียนฟุกแบ็กซ้ายของเลสเตอร์ซิตี้เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ในช่วงที่ฟุตบอลหยุดทำการแข่งขัน ฟุกและนักเตะคนอื่นของเลสเตอร์ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของภาครัฐโดยการแยกซ้อมที่บ้านซึ่งตัวเขาเองก็มีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวมากขึ้น พวกเรากำลังมีความสุขกับการใช้ชีวิตเรียบง่ายนอกเมืองและใช้เวลากับครอบครัวร่วมกัน ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้อยู่ร่วมกันในครอบครัวให้ชีวิตปลอดภัยที่บ้านซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พวกเรามีสวนหลังบ้านขนาดใหญ่เราไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวเรามีธรรมชาติรอเราอยู่ข้างนอกเป็นพื้นที่ให้เราเล่นฟุตบอลและสูดอากาศที่สดชื่น การปฏิบัติตามคำสั่งของภาครัฐเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกคนผมเชื่อว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านี้จะผ่านไปได้โดยเร็ว สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ขอแจ้งระงับการใช้สิทธิ์เข้าชมตั๋วการแข่งขันชั่วคราวในช่วงที่มีโรคระบาดโควิด -19 เกิดขึ้น ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพในอังกฤษได้หยุดพักการแข่งขันทุกรายการอย่างน้อยถึงวันที่ 30 เมษายนและเพื่อผลประโยชน์ต่อแฟนบอลจนกว่าฟุตบอลจะกลับมาลงทำการแข่งขันได้สโมสรจึงมีแผนดำเนินการดังนี้ ระงับการต่ออายุบัตรเข้าชมรายปีอัตโนมัติ ผู้ถือตั๋วปีราวๆ 15,000 รายโดยปกติจะได้รับการต่ออายุโดยอัตโนมัติในช่วงเวลานี้ของทุกปีอย่างไรก็ตามกระบวนการดังกล่าวถูกระงับไว้เพื่อรอประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 ต่อไป แฟนบอลที่ถือตั๋วปียังมีสิทธิ์ชมเกมในสนามเวลานี้และยังไม่จำเป็นต้องชำระเงินสำหรับเกมในฤดูกาลหน้ารายละเอียดอย่างเป็นทางการจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง การคืนเงินสำหรับบัตรเข้าชมฤดูกาล 2019-2020 บัตรเข้าชมทุกใบสำหรับเกมเหย้าฤดูกาล 2019-2020 ยังสามารถใช้งานได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันที่ฝ่ายจัดแข่งขันได้ระบุใหม่ แต่หากเกมเหย้าทั้ง 4 นัดที่เหลือของฤดูกาลต้องเตะในรูปแบบสนามปิดไม่มีแฟนบอลเข้าชม แฟนบอลสามารถเลือกคืนเงินได้ 2 รูปแบบคือ เป็นเงินสดหรือรับคืนตามสัดส่วนที่เหมาะสม การคืนเงินในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นกับเฉพาะแฟนบอลที่จ่ายเงินซื้อบัตรแบบนัดต่อนัด เช่นเดียวกับเกม FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่เลสเตอร์พบกับเชลซี หากเกมดังกล่าวยกเลิกหรือจัดแข่งขันแบบปิด แฟนบอลสามารถทำเรื่องรับเงินคืนได้เช่นกัน การชำระเงินผ่านบัตรเดบิตสำหรับผู้ถือตั๋วปีที่ใช้วิธีการชำระด้วยการหักจากบัญชี การตัดเงินครั้งสุดท้ายสำหรับฤดูกาล 2019-2020 จะเกิดขึ้นในวันพุธที่ 1 เมษายน เนื่องด้วยสถานะตอนนี้ฤดูกาลยังคงไม่ยุติ และทุกทีมยังมองถึงแนวโน้มที่จะแข่งขันให้ครบตามโปรแกรม ฉะนั้นเรายินดีหากแฟนบอลต้องการชำระเงินยอดสุดท้ายในส่วนนี้ เราทราบดีว่าสถานการณ์เวลานี้ไม่สามารถคาดเดาได้ แฟนบอลที่ไม่เหตุขัดข้อง และไม่สะดวกที่จะชำระเงินในวันที่ 1 เมษายนสามารถแจ้งรายละเอียดสมาชิกได้ทันที สโมสรขอแสดงความขอบคุณแฟนบอลสำหรับความเข้าใจในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และเราจะพยายามทำให้ผู้ถือบัตรเข้าชมรายปี ได้มั่นใจว่าเราได้ดำเนินการดำเนินงานอย่างรอบคอบ และกรอบเวลาของการตัดเงินจากบัญชีของท่าน จะเป็นเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะไม่กระทบต่อสถานการณ์โดยรวมด้านการเงินของแฟนบอลส่วนใหญ่ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือตั๋วปี สามารถติดตามได้ต่อเนื่องได้ที่ lcfc.com.